ชีวิตคนเราก็เท่านี้ ไม่มีใครรู้หรอกว่าความตายจะมาทักทายเราเมื่อไหร่ เคยลองถามตัวเองบ้างไหม ว่าถ้าพรุ่งนี้จะตาย ชีวิตที่เหลืออยู่จะทำอะไร
ก็ มีหลายอย่างที่อยากทำนะคะหลวงพี่ แต่ว่าเวลาเหลือน้อยก็คงทำได้ไม่ครบอะค่ะ
ก็แล้วทำไมต้องรอให้ถึงวันนั้นด้วยล่ะ อาตมาว่า ลองใช้ชีวิตแบบที่คิดเสมอว่า พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเรา อาตมาไม่รับรองนะว่าชีวิตของทุกคนจะดีขึ้น แต่รับรองได้ว่าทุกคนจะใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่า
คือผมสงสัยครับหลวงพี่ การที่เราบริจาคอวัยวะเนี่ย มันจะเหมือนเป็นการแช่งตัวเองหรือเปล่าครับ ถ้าคุณอิสราไม่บริจาคอวัยวะ เขาก็อาจจะไม่ตายก็ได้อะ
นี่ฮะเก๋า น้องชายเขาก็บริจาค พ่อเขาเองเนี่ยบริจาคตั้งแต่หนุ่มๆไม่เห็นตายเลย
อาตมาว่าคงไม่มีใครอยากแช่งตัวเองหรอกจริงไหม ตอนที่บริจาคอวัยวะ จิตของผู้นั้นเป็นกุศล ผลของการบริจาคจะเป็นอกุศลได้อย่างไร
สมมุตินะครับหลวงพี่
สมมติอีกแล้ว
ถ้าเกิดว่า ผมบริจาคอวัยวะทุกส่วนของร่างกายเนี่ย มีหลายคนเลย ที่เอาอวัยวะผมไปใช้ และ ชาติหน้าผมจะมีครบไหมครับหลวงพี่
โอ้โห นี่ฮะเก๋างั้นพี่ถามหน่อย ตอนฮะเก๋าเกิดมามีสายสะดือไหม
มี
แต่ว่าหมอเด็กเขาก็ต้องตัดสายสะดือเด็กทิ้งทุกคนถูกไหม
ถูก
อ้าว งี้ถ้าสมมุติว่าได้เกิดใหม่ชาติหน้า คิดว่าจะยังมีสายสะดืออยู่ไหม
ก็ต้องมีดิพี่
หมอตอบได้ถูกใจอาตมามาก ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในผลของการกระทำ เมื่อเหตุดี ผลก็ต้องดี จากเหตุการณ์นี้ อาตมาอยากชวนให้ทุกคนลองคิดตามอีกนิดนึง อาตมาเห็นว่าชีวิตทุกชีวิตที่เกิดมาล้วนมีค่า ไม่ว่าจะเป็นคนจน คนรวย คนพิการ ล้วนมีประโยชน์ทั้งนั้น อยู่ที่ว่าจะใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์เฉพาะส่วนตน หรือจะเผื่อแผ่ให้เพื่อนมนุษย์ ทำให้การเกิดมาของเรามีค่ามากที่สุด เจริญพร
สา
สาธุ
ธุ